สวัสดีครับ สวัสดีช่อง YouTube ต้อย ใจเกินร้อยนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูบรรยากาศบนเวที ตอนนี้เวทีกำลังใส่ไฟนะครับ ใส่ไฟแล้วก็จะเอาคานขึ้นนะครับ ตอนนี้กับบรรยากาศกำลังใส่ไฟของบนเวทีนะครับ นี่นะครับผม แผนก อันนี้แผนกช่างไฟนะครับ ของหมอลำใจเกินร้อยนะครับ นี่ครับกำลังใส่ ข้างบนติดเกือบหมดแล้วนะครับ นี่ข้างบนนะครับ เหลือฝั่งนั้น นี่นะครับ นี่นะครับ นะครับ อันนี้คือบรรยากาศบนเวทีนะครับ <coughs> บรรยากาศบนเวที กำลังใส่ไฟนะครับ นี่ครับ เฮ็ดตั้งแต่ปีแรกจนว่าปีนี้ก็ยังอ้วนคือเก่าอยู่ <laughs> นะครับ ข้างหลังก็กำลังใส่จอนะครับ ใส่จอ แอล อี ดี นะครับผม นำทีมโดยโดยเอ็กต้านะครับ เมื่อยบ่ <laughs> นี่นะครับ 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 นี่ครับ อันนี้คือผ้ากันฝนของไฟครับ กันฝนนะครับ ของไฟ อันนี้เขาเอิ้นไฟหยังไอ้เดียว ไฟบีมนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้หนักอยู่นะครับ ไฟบีมนะครับ หนักอยู่นะครับ อันนี้คือแนวกันฝนของไฟครับ นี่แหละครับ นี่นะครับบรรยากาศนะครับผม บรรยากาศบนเวทีนะครับ ครับ อันนี้ป้ายไฟ ป้ายไฟตรงกลางนะครับ หมอลำใจเกินร้อยนะครับ อันนี้ป้ายไฟนะครับผม นี่ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่แหละครับบรรยากาศแต่ละมื้อของหมอลำใจเกินร้อยครับ สั่วสิแล้วแต่ละอันแต่ละอย่างครับ นี่ครับ หมอลำใจเกินร้อย ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องต้อยใจเกินร้อยนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ